อ้าว เด็กๆ กินอะไรกันอยู่ มื้อนี้เอาแหนแดงเนาะค่ะ มาให้ไก่กินเนาะค่ะ อาหารเสริมของเฮานะคะ ในรูปของพืชอาหารสัตว์อีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะ เป็นพืชน้ำเนาะค่ะ แหนแดงของเฮาเนาะค่ะ ที่เฮาเลี้ยงไว้เนาะค่ะ เลี้ยงไว้ให้ไก่กินโดยเฉพาะเนาะค่ะ แต่ว่ากะจะเสริมอาหารอย่างอื่นไปนำเนาะค่ะ บ่ให้กินแต่แหนแดงเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นไก่สีแดงกับไก่สีขาว ไก่ไข่เด้อพี่น้อง ไก่ไข่ตัวผู้กับไก่ไข่ตัวเมียเนาะค่ะ สีแดงนี่ สีน้ำตาล ออกสีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นไก่ไข่ตัวเมียนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนี่ก็จะเป็นไก่ไข่ตัวผู้ เฮาเลี้ยงใส่กันเลยเนาะค่ะ ลองเบิ่ง ชุดนี้ประมาณ 100 เนาะค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งตัวเล็กๆ ชุดใหม่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ อันนั้น 200 นะคะ อันนี้ 100 คอกตัวใหญ่ อันนี้คอกตัวเล็ก อยู่ใกล้ๆ กัน นี่คอกตัวเล็ก เฮาก็จะกกไฟอยู่เด้อพี่น้อง เขาก็จะอยู่ในไฟอยู่ นี่ไก่ไข่ ชุดนี้ว่าจะบ่ขาย ว่าสิเลี้ยงเป็นเก็บไข่นะคะ มาลองเลี้ยงเบิ่งแต่ตัวเล็กๆ นี่แหละพี่น้อง กับสวนเกษตรหนึ่งไร่กับบ้านสวนต้นนุ่นนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ยังไม่ได้ทุนเลย มีแต่จกทุนตัวเองนะคะ ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดการเกษตรกะลองคิดเบิ่งดีๆ นะคะ ต้องใช้เงินพอสมควรนะคะ ยุคสมัยใหม่ ยุคเปลี่ยนไปแล้วเนาะค่ะ